ค่ะมื้อนี้ก็หวัดดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ด อัน ถั่วงอก สิมาผลิตถั่วงอกอีกเทื่อนึง แก้ตัวใหม่ งวดที่แล้ว ยายหน่อยเฮ็ดอันถั่วงอกมันบ่เป็นถั่วงอกมันเป็นถั่วเขียว มันจ่อยนำเดี๋ยวเที่ยวนี้สิเฮ็ดให้มัน อ้วนๆอวบๆกินก็สิบ่ได้ มามื้อนี้เปิดร้านเด้อค่ะนี่ เปิดร้าน บ่ปิดร้านเด้อมื้อนี้เปิดร้าน <laughs> ขั้นตอน แต่ว่าหลายๆคนก็สิเฮ็ดเป็นอยู่ดอกเนาะแต่ว่าผู้บ่เฮ็ดบ่เป็นก็มีเด้ เว้าเรื่องเฮ็ดแนวอยากแนวกินบางคนก็บ่ได้สนใจเบิ่งก็เฮ็ดบ่เป็นนี่เอาถั่วเขียวนี่มาแช่น้ำแช่น้ำเนาะ คืนหนึ่ง ได้คืนหนึ่งแล้วเราก็เอาอัน กระดาษทิชชู่นี่ วางใส่ตะกร้านี่ก็ตะกร้ากับตะกร้าขนมจีนนี่แหละตะกร้าขนมจีนธรรมดานี่แหละ ได้คืนหนึ่งแล้วเราก็เอามาวางลง วางลงแล้วก็มาเรียง เรียงใส่ไหซึ่ง เมื่อคืนนี้แช่น้อยเดียวได้บ่ได้หลาย แช่น้อยเดียวบัดนี้มันอืดขึ้นมาก็ได้บักหลายตอนแรกว่าสิเฮ็ดได้ประมาณนั้นตะกร้าหนึ่ง บัดนี้เฮ็ดไปเฮ็ดมา นี่ซ้ำ แล้วก็มาเรียงใส่ไหซึ่งแล้วก็ เอาน้ำรด เอาน้ำหดหดไปเรื่อยๆ หด หดอย่าให้มันกองกันให้มันกระจายกระจาย หด มื้อหนึ่งหลายเทื่อได้หดเนี่ยบ่แม่นว่าหดมื้อละเทื่อเด้สามเทื่อสี่เทื่อก็หดได้มันแฮงยาวไวมันแฮงใหญ่ไว หด เอาหดให้มัน อันนี้แล้วก็เกลี่ยเกลี่ย เนี่ยแค่คืนเดียวมันก็แตกหน่อออกมาแล้วมันสิต่อยแตกกันแตกหน่อหน่อยๆออกมา งวดที่แล้วเฮ็ด ซื้อมาถุงหนึ่งซื้อถั่วเขียวมาถุงหนึ่งเนี่ยแล้วก็ยองบางมันเบิดเลยเฮ็ดเบิดเลย ออกมาบาดนี้ มาใส่หลายนำนะใส่หลายเม็ดแล้วบัดนี้ ออกมามันเลยจิ้มกันบัดนี้ จิ้มเป็นจิ้มจิ้มขึ้นกูก็อยากขึ้นมึงก็อยากขึ้น มันละจ้อยบัดนี้ห้องพื้นที่มันมีหน่อยเนาะอันเนี้ย มันละจ้อย อันตัวใดขึ้นก่อนมันก็ยาวออก ยาวออก ตัวใดขึ้นบ่ทันมันก็สั้น ไอ้ตัวยาวออก ยาวออก เขียวเด้อบาดนี้ เป็นถั่วเขียว <laughs> ข้อยเฮ็ดบักหลวงบักหลาย ข้อยกินได้น้อยเดียวเด้อ เอาไปถิ่ม เอาไปปลูกไว้ เอาไปอันขุดดินแล้วก็เอาไปโรยไว้ในหั่น มันก็เป็นถั่วเขียว เพราะมันเกิดมาจากถั่วเขียวเนาะ บัดนี้ก็ฝาปิด ฝาปิดไว้เพื่อว่าบ่ให้มันมีแสง ให้มันมืด ถ้ามันมีแสงแล้วถั่วเขียว เอ้ย ถั่วงอกเฮามันก็สิบ่ขาว มันก็สิออกสีแดงๆ ออกเขียวๆ ออกเหลืองๆ จักหน่อยจั่งซี้นะ เฮาก็ปิดจั่งซี้ไว้ ตอนเที่ยงก็มารดอีก ตอนแลงก็มารดอีก จักประมาณ 3 มื้อ 2 มื้อ 3 มื้อนี่ล่ะ แล้วมันเป็นแล้วจั่งสิเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว นี่ล่ะ คันไปซื้อมันก็บ่แพงดอก คันเอาคนมาเฮ็ด ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไว้แล้วบัดนี้เฮาเอาใส่กล่องปิดเข้าตู้เย็นไว้ มันอยู่ได้เป็นเดือนพุ้น คันเฮาเฮ็ดเองมันสิสะอาด ข้าวก็นึ่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮ็ดในครัวแล้วเรียบร้อย อันหมู่พวกก็สิว่า อันยายหน่อยคือแต่งตัวแนวนี้ โทษเด้อ ใส่ แต่งตัวกระชับ เพราะว่าออกกำลังกาย ออกกำลังกายแล้ว ตอนเช้าก็ไปใส่บาตร ใส่บาตรแล้วก็วิ่งในหน้าหมู่บ้านนี่ล่ะ แถวป่ากฐินเพิ่นนี่ล่ะ หน้าหมู่บ้าน พอหลวงพี่เพิ่นมาแล้ว เฮาก็ใส่บาตร ใส่บาตรใส่หยังแล้วก็วิ่งอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ ประมาณ 6 โมง 6 โมงครึ่งหลวงพี่เพิ่นก็มา เพิ่นมารับบาตร เฮาก็ใส่บาตรแล้ว แล้วก็เข้าบ้าน แล้วก็สิมาเฮ็ดครัว เฮ็ดอัน วิ่งซุมื้อ แล้วก็มาเล่น แล้วก็มาเข้าฟิตเนสอีก ถ้าวันธรรมดานะครึ่งชั่วโมง เข้าฟิตเนส ฟิตเนสก็ฟิตเนสเจ้าของดอกว่า บ่ได้ไปเข้าทางอื่นดอก เฮ็ด ลูกชายเฮ็ดไว้ ไปเข้าฟิตเนสแล้วก็มาเฮ็ดครัวได้บัดนี้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แล้วก็สิเฮ็ดแนวอยากแนวกิน อันบางหั้นข้อยย่างออกไปข้างนอก พ่อใหญ่ประสานลาวว่า อันนึ่งข้าวแล้วลาวบ่ ลาวว่าลาวหิว ซุมื้อลาวยังบ่ทันจ่มหิวเด้ มื้อนี้ลาวฮู้ว่าอันส้มฟานมันสิส้ม <laughs> ลาวฮู้เด้พ่อใหญ่นี่ ลาวว่าอันส้มฟานมันสิส้มแล้ว ลาวก็คือสิคิดอยากอยู่เนาะ ตั้งแต่ข้อยก็ยังคิดอยากเนาะ มื้อวานนี่จอบเบิ่งเทื่อหนึ่งมันก็บ่ทันส้ม มื้อนี้ล่ะมันต้องส้มแน่นอน ข้อยสิใส่ขี้มันคักๆ เบิ่งกับพ่อใหญ่ประสาน อัน เว้าถึงอันออกกำลังกายเนาะ เว้าถึงออกกำลังกายจักมื้อ ซุเจ้าบ่แม่นว่าเบิ่งข้อยกินแล้ว กินนำแล้วบัดนี้มันสิอ้วนสิอันนั้น เดี๋ยวจักมื้อหนึ่งข้อยสิพาซุมเจ้าออกกำลังกาย บริหารหน้าท้อง แล้วก็บริหารไหล่พวกนี้นะ ที่เป็นอัน คนที่มักเป็น บ้านเฮาก็เอิ้น บ้านเฮาเอิ้นอีหยังเกาะ เอ็นเข้าเกื้อง เอ็นเข้าเกื้อง ภาษากลางเขาก็จะว่าสะบักจม มันสิเจ็บในเกื้องนี่ ยามเฮายกของยกหยังมันสิเจ็บหม่องเกื้องเฮานี่นะ เดี๋ยวยายหน่อยสิพาเฮ็ด ยายหน่อยบ่แม่นว่าเฮ็ดสุ่มสี่สุ่มห้าเด้ ยายหน่อยก็ไปฝึกไปหยังมา ไปเข้าฟิตเนส แล้วก็ไปมีโค้ชมีหยังบอกเฮานำ แล้วก็อัน เบิ่งในยูทูบนะ มันสิมีอาจารย์หมอที่เพิ่นเป็นหมอกายภาพนะคะ ยายหน่อยก็สิเบิ่ง ว่างก็สิเบิ่ง แล้วก็ฝึกไอ้พวกนวดพวกอีหยัง นวดก็เป็นเด้ นวดแบบไอ้พวกสะบักจม เจ็บแอว เจ็บอันหน้าขาจั่งซี้นะ เนี่ย นี่ เฮาสิเจ็บช่วงนี้ แล้วก็หัวเข่านี่ ยายหน่อยก็เฮ็ดได้อยู่ เฮ็ดให้แต่พ่อใหญ่ประสานดอก บ่ได้กล้าเฮ็ดให้ผู้อื่นดอก บัดห่ามันเป็นรอยมามันสิดียาก ของเฮาอะ เฮาบ่แม่นผู้ชำนาญพอปานใดนะ ก็เฮ็ดนิดๆหน่อยๆ บีบตามหลังตามขาตามเอวจั่งซี้มันก็พอได้อยู่ แต่ว่าช่วงที่อันตรายคือช่วงอันพวกจั่งซี้ เฮาก็บ่กล้าเฮ็ดเนาะ มันสิมีเส้นเลือดใหญ่ มันสิเลี้ยงสมองเนี่ย เฮาบีบบ่เป็น เฮ็ดบ่เป็นคัก ห่วย ตายได้ง่ายๆเด้ มันก็บ่ตายดอก มันหั้นสิสลบสวอยไป โอ้ย เว้าหลาย กินกาแฟก่อนบัด กาแฟก็บ่ทันได้กิน ซุเจ้ากินแล้วบ่กาแฟ มาเด้อ มาเด้อ กินกาแฟนำกัน มื้อนี้บ่มีขนมปังขนมเปิงดอก เพราะว่ากินกาแฟนิดหน่อยแล้วก็สิกินข้าวนำพ่อใหญ่ประสาน ก็คิดอยากนำลาวอยู่ดอก ลาวก็สิคิดอยากแล้ว ซุมื้อลาวบ่ทันได้เอิ้นกินข้าวเด้นี่ 8 โมงนี่ 7 โมงกว่านี่ ลาวมาสิทันกิน มื้อนี้จั่งใดจั่งว่าลาวว่า กินกาแฟ เอ้ย อยากกินข้าวลาวว่า ข้อยว่าลาวอยากกินอัน <laughs> ส้มฟาน เพราะลาววอนอยากกินก้อยฟาน แล้วข้อยบ่ทันได้เฮ็ดให้ลาวกินนะ ลาวจั่งสิกินส้มฟาน โอ้ เว้าถึงกาแฟก็บ่ได้กินหลายปานใดดอก แก้วเดียวนี่ก็บ่เบิดเด้ข้อยนะ แก้วข้อยก็สีแดง เนสกาแฟ แก้วนี่กินมา 3 ปีแล้วบ่ทันเบิด เว้าถึงแก้วเด้ แต่ว่ากาแฟน่ะเบิด เกลี้ยงอับซับ เฮาออกกำลังกายแล้วมันสิใช้พลังงานหลายแล้วมันสิเมื่อย มันบ่แม่นเมื่อยเซางาบๆ ดอก มันเมื่อย เมื่อยหมายถึงมันอยากนอนจั่งซี้นะ ยามไปนั่งเฮ็ดงานแล้วบัดนี้เหงางงเหงางา คันงานบ่เร่งก็ไคอยู่ งานบ่เร่งเฮาก็นอนได้ ยามงานเร่งเฮาก็ นี่แหละนี่ซอยให้หายง่วง เออ เดี๋ยวเว้าแล้วก็สิบอกซะดอก เดี๋ยวมื้อวันที่ ประมาณวันที่ 15 บ่ 15 ก็ 16 นี่ ยายหน่อยสิพาขอเลข พาขอเลขเด้อ ให้ติดตามเด้อ ผู้ใดอยากเบิ่งเด้อ บ่แน่เด้ เพราะว่าเฮาว่างเว้นไปตั้งหลายงวดเนาะ งวดนี้เฮาอาจสิอันนั้นก็ได้ อย่าว่ายายหน่อยบ้าหวย มันเป็นอิหยังที่แบบว่า เฮ็ดให้เฮาสดชื่น ยามมื้อเช้าอะนะ เฮาได้ซื้อแล้ว แต่ว่าอย่าไปซื้อหลาย ซื้อนิดๆ หน่อยๆ พอได้ลุ้น เฮาสิตื่นเต้นจั่งซี้นะ เลือดมันก็สิสูบฉีด มื้อวันที่ 16 นี่ยายหน่อยสิตื่นเต้น แต่ว่าคันบ่ายๆ มาคันถืกก็ไค คันบ่ถืกข้อยก็ห่วย ตาขวางหมดแล้ว บ่เล่นซื่อๆ ดอกว่า เฮาก็ซื้อกันทุกคนนั่นแหละ คันบ่ซื้อเขามันสิได้ขายแม่นบ่ล่ะ เฮ็ดลอตเตอรี่มา คันเฮาบ่ซื้อ รัฐบาลเพิ่นก็เจ๊งซั่นเนาะ ก็ส่ำเหล้านี่ล่ะ คันเขาเฮ็ดมาขายแล้ว คันเฮาบ่กินมันก็ เดี๋ยวกินกาแฟเบิดเด้อ ยายหน่อยสิไปเก็บอันบักพริก แล้วก็สิพาอัน เบิดแล้ว เดี๋ยวสิอันเอาส้ม แล้วก็สิไปเก็บบักพริกมา ข้าวนึ่งไว้แล้วเรียบร้อย พริกเผาก็เตรียมไว้แล้ว นึ่งไว้แล้ว ฮ้อนตวดๆ เดี๋ยวไปเก็บบักพริกก่อน เดี๋ยวพาสุเจ้าไปเก็บบักพริกกัน
กับข้าวกับข้าว
เก็บบักพริกจักคราวเนาะ